Lovely Scene Entertainment ภูมิใจเสนอ
ที่จะมาร่วมศึกษากับเราเนี่ยคือ อาจารย์คมสันหรือว่าคมสันถันจู่นะครับตั้งแต่ผู้น้อยเข้ารับธรรมะมานะครับตั้งแต่เมื่อสิบกว่าปีที่แล้วหรือเกือบยี่สิบปีที่แล้วเนี่ยผู้น้อยก็เจอท่านแล้วนะครับแล้วก็เจอท่านในแบบมีความสามารถมากหลากหลายวิชาอย่างต่างเลยอย่างเช่นเราจะมาศึกษาเพลงพระวาดท่านก็แต่งเพลงพระวาดได้อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ท่านจะเป็นคนนำต้นเสียงเพลงพระวาดต่างๆตั้งแต่ตั้งแต่รุ่นแรกๆเลยนะครับก่อนที่จะมีบุคลากรก่อเกิดมากมายในไทซิลนี้นะครับแล้วก็ท่านก็ยังทำธุรกิจส่วนตัวนะครับซึ่งตอนนี้ธุรกิจของท่านก้าวหน้าและก้าวไกลมากเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูเพราะว่าท่านทำงานธรรมะช่วยเหลืองานอาจารย์ต่างๆเลยนะครับ อาวุโสทุกท่านถ้าพร้อมแล้วนะครับผู้น้อยจะเป็นตัวแทนเรียนเชิญคมสันถันจู่นะครับเรียนเชิญคมสันถันจู่ครับ
สวัสดีครับ อาวุโสทุกๆท่านนะครับผู้น้อยดีใจมากเลยครับวันนี้ที่ได้มาเจออาวุโสทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผู้น้อยก็จะขอร่วมศึกษานะครับ หนังสือนะครับร้อยขันติอันนี้นะครับเป็นเป็นร้อยขันติของท่านจางกงอี้ผู้สูงส่งในคุณธรรมนะครับ มีหลายร้อยเรื่องราวนะครับในเล่มนี้นะครับ นะครับลองศึกษาต่อนะครับ ก่อนอื่นผู้น้อยขอน้อมกราบขอบคุณในพระมหากรุณาธิคุณเบื้องบนพระคุณพระอาจารย์ด้วยบารมีธรรมของท่านธรรมธิการรองธรรมธิการด้วยความเมตตาของอาจารย์ถ่ายทอดเบิกธรรมและนักธรรมอาวุโสทุกท่านที่ได้ให้ผู้น้อยได้มีโอกาสมาร่วมศึกษาในวันนี้นะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาเริ่มเลยนะครับสำหรับวันนี้ผู้น้อยก็จะเสนอเรื่องราวของขันติที่
ชีวิตวิถีใหม่
ที่ที่เจ็ดสิบสองที่ชื่อว่ากงอี้สร้างกุศลบริจาคโลงศพ นะครับท่านจางกงอี้มีคุณธรรมสูงส่งนะครับย่อมจะมีคนมาขอความช่วยเหลือเป็นเรื่องธรรมดาครับวันหนึ่งเพื่อนบ้านที่ไกลออกไปคนหนึ่งชื่อโง่เจียหวด นะครับได้มาหากงอี้แล้วแจ้งว่ามีคนตายอยู่ข้างถนนอยากจะขอร้องให้กงอี้บริจาคโลงศพแล้วตนเองจะไปนำไปฝังเองกงอี้ได้ยินก็พูดด้วยความปิติว่านี่เป็นงานกุศลจึงให้เงินค่าโลงศพแก่เจียหัวแล้วให้เขาจัดการฝังกลบให้เรียบร้อยเจียหัวเรียกคนมาหามศพไปที่อื่นแล้ว นะครับโยนศพลงแล้วก็กลับไป กงอี้รู้เข้าก็เรียกให้คนท้องที่ช่วยเหลือฝังกลบชาวบ้านพูดกันว่าควรเรียกเจ้าหน้าที่มาชันสูตรศพก่อนค่อยฝัง เพื่อป้องกันคดีความ กงอี้จึงเชิญเจ้าหน้าที่ท้องที่มาตรวจสอบแล้วฝังกลบเสร็จแล้วก็จัดอาหารอาหารสุราเลี้ยงพวกเขาพวกอาวุโสก็พูดว่าโง่เจียหวดไม่มีน้ำใจบอกให้กงอี้ไปต่อว่าเขา กงอี้ว่าการบริจาคโลงศพเพื่อไม่ให้ร่างกายต้องเปิดเผยการที่โง่เจียหวดไม่มีน้ำใจก็ช่างเขาเถอะ ข้าเข้าใจคุณธรรมดีจึงไม่ถือสาอะไรหรอกแต่น่าเสียดายบุญกุศลของเขา กล่าวถึงโง่เจียหวดภายหลังรู้ว่ากงอี้ไม่ถือสาเขาทั้งยังพูดโอ้อวดอวดตัวอีกนะครับได้ยินว่ากงอี้เป็นคนฉลาดยังตกหลุมพรางของเขาอีกภรรยาของเขาก็พูดต่อว่าทำร้ายคนอื่นในที่สุดก็ทำร้ายตัวเอง แม่นายเยี่ยหวดได้ยินภรรยาพูดไม่เข้าข้างตัวเองเป็นยังไงครับโกรธนะครับไปไปเข้าข้างคนอื่นก็เลย ไม้ตะพดนะครับตีภรรยาไปนะครับฝ่ายภรรยาถูกตีก็ยิ่งพูดจาเลอะเทอะนะครับนายเจียหวดก็ยิ่งตีใหญ่นะครับพอตกกลางคืนภรรยาผูกคอตายนะครับ ชาวบ้านได้ยินว่าภรรยาถูกคอตาย จึงไปร้องเรียนที่อำเภอในที่สุดนายเจียหวดก็บ้านแตกสาแหรกขาดหมดตัวคติว่าโชควาสนาไม่มีสองครั้ง เคราะห์ภัยไม่มีหนเดียวเจียหวดเจ็บป่วยจึงไปหากินไม่ได้ในที่สุดก็อดอยาก จนตายนะครับกรรมแท้ๆเลยนะครับกรอนว่าวางแผนเล่ห์เหลี่ยมคนโกงรับควรรู้ว่าฟ้าปรับขับเคราะห์ให้ผู้มีคุณธรรมมีมงคลรับได้กรรมใดใครก่อรับไปเองนะครับ คือคนมีกรรมนะครับยังไงยังไงมันก็ไม่ใช่คนดีนั่นเอง นะครับฟ้าถึงบอกว่าให้มาคัดกรองพวกกรวดหินนะฮะเพื่อที่จะไปเจรไนให้เป็นหยกให้ได้นะครับทุกวันนี้ถ้าทุกคนเข้าใจหลักธรรมของฟ้าเบื้องบนแล้วเนี่ย รับรองได้ไม่มีพลาดนะครับ
ตั้งแต่
คมสันถันจุก็ได้สรุปไว้แล้วนะครับว่าว่าจางกงอี้นั้นเน้นที่เบญจธรรมห้านะครับนะฮะถ้าเราจำไม่หมดเราก็จำอยู่สองอย่างหลักๆนะครับอย่างเช่นคือมโนธรรมและก็เมตตาธรรมนะครับเน้นแค่สองอย่างนี้นะครับแล้วก็จะเป็นมีแนวทางในการบำเพ็ญและก็ปฏิบัติธรรมในชีวิตประจำวันนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ
แรกมาหน้าตาผ่องใส
พบกันใหม่นะครับ
กราบขออนุโมทนาบุญร่วมกันในครั้งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ